น้องหมาฟังภาษาคนรู้เรื่องหรือเปล่า เป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยนะฮะ นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังสงสัยว่า ภาษามนุษย์เนี่ย น้องหมาเนี่ยรับรู้ได้รู้เรื่องหรือเปล่า หมาก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มนุษย์เอามาเลี้ยงราวเมื่อ 20,000 ปีที่แล้ว และเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการอยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างแท้จริง ยิ่งกว่าสัตว์ใดๆในพื้นพิภพนี้ ถามว่าทำไมมนุษย์ถึงเลี้ยงหมาก่อนสัตว์อื่น เหตุผลง่ายๆก็คือ น้องหมาเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ฉลาดพอที่จะสื่อสารกับมนุษย์ได้ มนุษย์สามารถทำงานร่วมกับน้องหมาได้ โดยหน้าที่หลักๆของหมาในยุคแรกๆก็คือช่วยมนุษย์ลากเลื่อนหรือล่าสัตว์นั่นเอง จนมาถึงปัจจุบัน “ความฉลาด” และการฝึกได้ของหมาก็อยู่ในระดับที่สูงกว่าสัตว์อื่นๆไปมากแล้ว 1. คนเลี้ยงหมาทุกคนน่าจะตระหนักว่าหมาเป็นสิ่งที่สามารถฟังคำสั่งมนุษย์ได้ในระดับหนึ่งเลยนะ บางคนก็รู้สึกว่ามันฟังมนุษย์พูดรู้เรื่อง หลังจากมองตาแป๊วๆของพวกมันก็ดูว่าจะตอบสนองกับสิ่งที่เราพูดออกไปนะ คำถามคือแล้วมันฟังมนุษย์พูดรู้เรื่องจริงหรือเปล่า ในปี 2016 นะก็มีงานวิจัยอย่างหนึ่งก็คือหมาสามารถเข้าใจความหมายและน้ำเสียงของมนุษย์ได้ ซึ่งสื่อหลายๆสำนักนะก็เอาไปตีความว่าเอ้ยมันฟังมนุษย์รู้เรื่องนะ อย่างไรก็ดีเมื่อเร็วๆนี้ครับปลายปี 2020 เนี่ยก็มีงานวิจัยออกมาเหมือนกันว่า พวกมันน่ะฟังมนุษย์พูดไม่รู้เรื่องแน่ๆ เนื่องจากพวกมันไม่มีทางรับประโยคยาวๆ มีไวยากรณ์ที่แบบมนุษย์ใช้พูดคุยกันได้อะสมองพวกมันไม่ตอบสนอง แต่ที่เขาเข้าใจเราก็คือคำบางคำที่เรียนรู้แล้วนะ แต่คำก็มีแค่ไม่กี่คำอะเนอะไม่สามารถเป็นประโยคได้ สมองของพวกเขานะครับจะตอบสนองต่อคำที่มัน เคยเรียนรู้มาก่อน นอกจากนี้พวกเขายังไม่สามารถแยกแยะคำที่มีเสียงคล้ายๆกันได้ กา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  มาหมามามาหมาอะไรอย่างเงี้ยนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหมาได้ยินเราคุยกันว่า เอ้าทำไมไม่หาที่นั่งล่ะ เขาอาจจะฟังออกแค่คำว่านั่งนะฮะ เพราะมันฝึกมาแค่นั้น อย่างที่สองคือ หมาเรียนรู้ได้เท่านี้จริงๆ ทั้งชีวิตของพวกเขานะครับ เรียนรู้คำได้ไม่กี่คำ การรับรู้และการแยกแยะของพวกเขาไม่ได้มากพอที่จะทำให้แยกแยะเสียงต่างๆ จนเป็นภาษาได้ นักวิทยาศาสตร์เทียบว่าพัฒนาการทางสมองเต็มที่ของหมานะ จะเรียกได้ว่าคล้ายๆกับเด็กอายุ 1-2 ขวบเท่านั้น คือจะฟังคำสั่งบางคำออก แต่จะฟังไม่รู้เรื่องทั้งประโยค ความต่างก็คือหมาพัฒนาไปได้สุดแค่นี้จริงๆ แต่มนุษย์สามารถพัฒนาต่อยอดไปได้อีก ในแง่นี้วิทยาศาสตร์จึงพิสูจน์แล้วว่า เราไม่สามารถฝึกหมาให้ฟังเราพูดรู้เรื่องได้แน่ๆ แต่ไม่ว่าเราจะพูดกับเขาบ่อยแค่ไหน หรือตาแป๋วๆของพวกเขาที่มองเราจะแบบเฮ้ยเหมือนกันรู้เรื่องนะ ก็เขาอาจจะจับน้ำเสียงเราได้เท่านั้นเองนะครับไม่ได้ฟังถ้อยคำรู้เรื่องทั้งหมดประเด็นที่3นะฮะตรงนี้หลายๆคนคิดว่าแล้วพวกเขาสามารถฟังคำได้ทั้งหมดกี่คำอ่ะ ผู้เชี่ยวชาญก็เอาไปพิสูจน์อีกแล้วนะว่าทั่วๆไปเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ย น้องหมาเนี่ยเรียนรู้คำได้ประมาณกี่คำก็โดยเฉลี่ยนะก็จะมีความรับรู้ได้ประมาณ165คำสื่อสารกับมนุษย์ได้สบายๆทั้งนี้หมาที่เคยทำลายสถิติโลกเอาไว้นะครับสามารถเรียนรู้คำได้ถึง 1,022 คำเลยทีเดียวนะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าพวกมันจะเรียนรู้ได้น้อยเพราะศักยภาพพื้นฐานก็มากพอที่จะเรียนรู้คำสั่งได้เป็นร้อยอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือเราจะอดทนสอนมันมากพอหรือเปล่าเพราะการสอนให้สุนัขนะครับรู้จักคำสั่งแค่คำเดียวยังเหนื่อยเลยขนาดสอนคนเนี่ยเราถ้าเกิดอดทนไม่พอยังสอนไม่ได้เลยนะภาษาอะไรกับน้องหมานะ สุดท้ายแม้แต่คำสั่งพื้นฐานที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ร่วมกันนะก็10คำก็เพียงพอแล้วเช่นนั่งหมอบรอออกจากบ้านเข้าบ้านฉี่วิ่งกินข้าวหยุดอาบน้ำโอ้โหอันนี้อาบน้ำหลายๆคนน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้เรื่องแน่เพราะพูดปุ๊บเนี่ยหายปั๊บเลยและถ้าน้องหมาของคุณมีอาการขาหลังอ่อนแรงนะครับแนะนำให้หาแอนตินอมให้เขากินเนี่ยจะช่วยลดปวดแล้วก็ให้กินคู่กับแคลเฟกบำรุงระบบประสาทเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกอันนี้ก็ดูแลในระยะยาวนะครับด้วยรักและหวังดีอย่าลืมสอนน้องหมากันให้ครบด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ